ไหววะน่ะไหววะน่ะ เป็นวะ ต้องปรับดินครับหน้าฝนมันแฉะ เอา
ปาดเลย
กระแทกไปเลยปาดปาดไปเลย
เหยียบแรงๆไปเลย
เหยียบแรงๆไปเลย
ดีแล้วกูไม่เอาตาม เมื่อเราเข้ามาได้เนี่ย
เออ
ไปแล้วเราได้
แค่ขับมาเลยขับเข้ามาถอยเทเลย
เหยียบเลยกันเร่งอ่ะโอ้
ดับ
ยเหยียบกระเบนไงเร่งหน่อย
อย่าคันเร่งน้อย
เหยียบไปเลย
ไม่เป็นไร
แจ๋วแจ๋ว50 50นะครับ L5018 แนว60นะ ครับยากไม่มีครับไม่ใส่ แน่นอนเนาะ ของแท้
โดนเลยเฮ้ยโดนเข้าแล้วเนี่ย
เทอร์โบต้องมาแล้วจังหวะนี้ เทอร์โบต้องเข้าแล้วครับ เดี๋ยวจะไปคุยกันแม่ กระดันกัน
มีลูกด้วยมีลูกจับด้วย
ดูข้างบนด้วยนะดูข้างบนด้วย
ไอ้
ดูด้วยดิแคท ดูด้วยนะดูด้วยนะ
ไป
คือ ทำอย่างนี้นะลูกทำอย่างนี้นะคือเน่งไม่ต้องใช้ขึ้นแล้วลูกเน่งแค่
ดับ
เรื่อยๆนะใช่
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ย้าย ตามทางนะลูกย้ายตามทางมาทางนี้น่ะหนูไม่ต้องเอาขึ้นหรอกหนูย้ายมาทางนี้เลย
นู่นถอยนู่นเดินหน้าไปนู่นถอยหลังนี่เดินหน้าไปนู่นถอย
ไม่ต้องไปย้ายมาจากทางนู้นมาตามทางลงนี่ไปเลยทางนี้
ยก อันนี้หัดนะหัด กำลังหัด
ไม่ได้เลยถอยเข้านี่ ใครเอาไปหาผ้า
ทอน
โอเคที่เจม
อ่ะมึง รถระวังรถนะ
รถเด้อรถเด้อ
รถนะ
ระวังหางนะ
มอไซค์มึงอ่ะเอาออกไป
เขียนเข้าไปทางหมด้
โอ รถเก๋งมึงอ่ะมันเก๋ง
ไปเลยมานี่ก่อนแล้วก็เอาดากไปพูดไหม นะครับครั้งแรกครับครั้งแรกมาดันดินเคยไถแต่นาครับไม่เคยดัน
นี่ต้องเอาแบบนี้ต้องเอาไปดันหน้า
โอเคบาย
ได้อู้
ชิวๆ
แต่อย่าเอามันมาแหง่เนี่ยเอาไปนู่นไปได้
สาดไปนู่นเลย สาดเป็นพุ่นไหม
ยกยกยก
ผมมีดีแล้วโอ้
มันโทรมันเร็วพวก50เลยเนี่ย ว่าจะรู้เรื่องอาสาผมมาดีกว่า
เออขนาดนั้นเลยมาเลย ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ยกขึ้น
แคท
ครั้งแรกนะครับครั้งแรก
ไม่ต้องเอาลงเรงเอาลงแค่
กลาง
เออ
ปานกลางไม่ต้องเอาถึงดินน่ะ
ไม่ต้องเอาลงสุด
เดี๋ยวถอยไม่กันนะป้า
คุณหลังเลยนะถอยน่ะ
หัดขับนะครับ เคยแต่ไถไม่เคยดันหมดแล้ว
เอาลง
โอ้
เฮ้ย
เลยไปดิไปเลยทางไปพูดไหมทางออกผมไหม
ลงตกลงไหมตกลงในเวลาดันน่ะเลี้ยง control ด้วย
เดี๋ยวยังเฝ้า
ดูหลังดูหลัง
หลัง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 
ล้างล้างล้าง
บ้านเลย
เลี้ยง control ด้วยเลี้ยง control น่ะ
เล่น control ด้วย
ดันเลย
ต้องกดลึก
เอาลง
ต้องลงไปด้วย control อ่ะ ลี
มาข้างหลังเด้อ
คุม control ไม่ได้
ยังคุม control ไม่ได้นะครับ
พอ ยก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 
เอาลงก่อน
เอามา
พอ
อันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
เจ้าบ้าเขาแหม
มันจะเต็มแล้ว
มันเจ้าของรถน่ะ
รู้สึกว่าโจทย์จะยากเกินไป
โจทย์ยากไปป่ะ เดี๋ยวให้จำแก้ก่อน
เนี่ยเดี๋ยว
เอาสอนก่อน
เบิ่งเสียจำนะครับ เสียจำนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
เสียจำรถไทยซิ่งมาเลยเหรอ
เอามันขึ้นไปหมดแล้วนะ เอาไปเขาโหลดไปไว้
ฮะ
จะเขาโหลดไปบ่
ยกยก ยก
ว้าว
ยกพอพอพอ ยกบอกให้ยกบอกให้ยก
เอาไม่
ถอยอีกถอยไปเลย
ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่
ตั้งลำไหมพี่โก ดูนะใกล้ๆครับ
ยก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 
ยก
เออนั่นละไปเลย
เบียดมา
ยกกดกด มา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 
ถอยก่อนถอยก่อนถอยหลังไหม
เจ้าก็บอกให้มันเสมอเนี่ย
เอาก็บอกให้ยกไอ้แกก็ไม่ยกเนาะบอกให้กดก็ไม่กด กด
ตั้งลำตรงๆไหมมันจะไปทางป่าเลยนะ
เอาเลยมา ยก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  กดกดกด
เลี้ยวมานี่เลี้ยวมานี่
เออกดกดกด
เอ้ยตั้ง
ยกยกยก
แคทเอ็งถอยให้ตรงๆก่อนถอยให้มันตรงร่องนี้ก่อนมันเบียดไปฝั่งนั้นแรง กดลงลากลงไหมลากแล้วลากไปเลย
สวยสวยสวยแบบนี้สวย
มานี่ไหมลงนี่ไหม
ลงกลางลงกลาง
ลงกลางยกยกขึ้น
ยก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 
ยก ยกขึ้น
กดกดกด
กดลง
ยกยกยก
ยก
กดกดเบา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 
เบาๆ กดลงกดลงมันนี่กดลงพอยกขึ้นมันนี่ยกขึ้น ไปกดลง พอพอพอ แจ๋ว ลากลงมันนี่ลากลง
กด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  ยกยกยก ยก สวย
โอ้ยเกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้ว
โอ้แน่นอนครับ ได้อยู่ครับดู
ลงไปนั่งมาลง
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ยก
ยกขึ้น
เบาเบามือเบาเบา
ลงค่อยๆลงค่อยๆ
เอาตรงนี้อีก
โคตรแพงเลยค่ะอะไร
คาดแข็งนะครับคันนี้ จะลำบากหน่อย
อ้าว เดี๋ยวมาชิมเดี๋ยวมาชิม เดี๋ยวมาชิม ยกยกขึ้น ยกยกยก กดลงกดลงกดลง
สอนกันแล้วครับวันนี้
ยกยก
ยกขึ้นยก ไปเลยกำลงไปวันนี้ไปเลยไป ยกขึ้นยกขึ้น อ๋ออันนี้เอาอันนั้นลงลูบลูบลูบ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกโอ้ได้ขนาดนี้ก็โอเค ต้องหัด
พ่อ
อย่างนี้ต้องหัดดันบ่อยแล้วดันบ่อยๆ
เอาดอกเอาแต่ฟังนี่เอาแต่ตรงเนี้ย เอาแต่ตรงนี้แอน เอาแต่ตรงนี้เนี่ยตรงกลางเนี่ย
เอามองกลางนี่ไหม
ตรงเนี้ย เอาไปนู่นไม่ต้องเอาตรงนี้ไม่ต้องเอาดอก
มองกลางสิ เออ
ไม่ต้องเอามาเลย ไม่ต้องเอามาเอาพี่
<laughs> มือใหม่นะครับ
ไปแล้ว
ลงมานี่
ยกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นกดกดกดลงกดลง
ยกยกยก ยกอีกยกอีก ไปเลยครับ ครั้งแรกครับครั้งแรก ยับนับ โอ้ยครั้งแรกครับดันนี่ยากมากนะครับไม่ได้ง่ายนะครับ ดันนี่ถือว่ายากนะ ไม่เหมือนไทยนะ
เอาแต่บองนั่นน่ะบองสูงๆอ่ะไปพูดเลย เอาแต่บองสูงๆน่ะไปพูด
คุยกันก่อน
ให้มันสุดจุพุ้น
เฮ็ดจะได้ก็ได้ให้มันไปบัดนี้ผมบอกแล้ว
เอาตรงนี้ต้องมองสูงสูงนี่แหละไปนู่นเลย
เอาหอดนี่ไปให้จุพุ้นแล้ว
คน
เยี่ยม
จังดันกลับขึ้นมา
เดี๋ยวค่อยเฮ็ดเองเอา
ขูดไปขึ้นมา
เจ้าก็เอาไปเจ้าดันไปแล้วเจ้าก็ลูกกับขึ้นดันไปลูกกับขึ้นเสีย
เอาไป
พ่อ
เอาจะลวกกลางนี่มา
เอาตรงกลางนี่ละ
นี่แม่มองสูงนี่แม่ เราคุยกันสื่อสารกันเรียบร้อย
โดนด้วย
เอาคืนเอาคืนคืน เอาคืน
โอ้
เอาลง
เอา
เอา
แกยังรอก่อน เอาไงเอาไงเอาไง
โอเคพอพอ เอาลงเอาลงหน่อยหนึ่ง ลงลงลง
ลง
ข้างหน้าไหมเออไอ้ว้า
เดี๋ยว ไก่สองตัวครับมีไหม
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ได้จะไม่ได้กับเทียบก่อนด้วย
ได้ เอาสองพี่
นี่ครับ
ตัวเดียวก็ได้อยู่
ครั้งแรกของน้องนะ
ได้อยู่ ครับผม
เอาคืนเอาคืน
ครับ
ยกขึ้น มัน เดินทางมาเลยพูดไปต้นญี่ปุ่นน่ะ
ครับครับ ครับผมได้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 
ยกหน่อยหนึ่งยกหน่อยหนึ่ง กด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 เลย
เอา เหยียบเลยเหยียบเลยยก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 คืนเออไปเลยไปเลยงานละเดี๋ยวเออเจ้า เอ้ยเจ้าเอาไหมมานี่ดันไหมมองนี่แม่มองล้อนี่แม่ ยับนับ
น้ำที่ละ
ไปยังไปไหนต่อ
พูดอะเอาต่อกันไหม
มันดิน
เนี่ย
ไม่ได้ว่าพูดเลย
หน้าโคลนนะ สระโคลน
เอาครับ ไม่ครับยกยกยก
โอ้
ยกขึ้นอีก เอาลงมาดิลงลงค่อยๆค่อยๆ เออ เขิน
โอ้
พอพอ พอแล้ว เอาเล่ารูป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 ลง เจ้านี่ครับครั้งแรกครับ
พอแล้วพอแล้วงามแล้ว สวยสวยสวย
พอดิลงมาปิด
สวยสวย
เจ้าของบ้านขับเองมึง
โอ้ยบ่ได้เลยครับบ่เป็น
ผู้ชายก็ขับไม่เป็นหรอก
อ้าว
มันขับยาก
อย่างไอ้นี่ขับก็ดันไม่เป็นนี่
ไหนขอขับหน่อยสิ
ให้
นี่
ขับเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เสียวุฒิ
เอามาดิถือให้
เสียวุฒิขับมาหลายคันแล้ว ขับมาหลายคันแล้ว
ลมด้วย
กลมๆสีแดงใช่ไหมพี่
ขับเป็นหรือเปล่า
ว่าดูเสียครับดูเสีย
ไอ้นี่พังแน่นอนเนี่ย
ใจเย็น
ทำไงวะ มีอะไรเนี่ย เอาเลย
สองเลยว่ากัน
เดี๋ยวตายเลย ไอ้สี่เลย
ไปจากไหนจะลงมา
ไอ้น้องแคทไปไหนสะพานนะ
ฮะ
รู้สึกยังไงครับ
กะ มันก็ยากกว่าไทยเนาะ
ยากหมดแล้ว
แม่นเดี๋ยวไปฮัดเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวฮัดเลยเนาะ
แม่
เอา มานี่
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสาวแคท พ่วงซิ่งแล้วก็ YouTube สาวแคท พ่วงซิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เสียวุฒิยังไม่